พระราชธิดาแฝดในรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งหมด 77 พระองค์ ไม่นับรวมที่ตกพระโลหิต 20 พระองค์ในจำนวนนี้ทรงมีฝาแฝดเพียงคู่เดียวคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประภาพันธ์พิไลและประไพพันธ์พิลาสทั้งสองพระองค์เป็นพระราชธิดาผู้เป็นที่รักยิ่งของพระบรมชนกนาถ โดยล่วงเข้ารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระประสูติการฝาแฝดคู่ที่สี่ในราชวงศ์จักรีอีกครั้ง หลังว่างเว้นมาเกือบ 30 ปี คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอประภาพันธ์พิไล ประไพพันธ์พิลาส วันที่ 13 สิงหาคมพุทธศักราช 2428 เจ้าจอมมารดาพร้อม ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ถวายพระประสูติการพระเจ้าลูกเธอ พระองค์หญิงสองพระองค์ เป็นฝาแฝดกัน นับเป็นพระราชโอรสพระราชธิดาลำดับที่ 50 และ 51 ในรัชกาลที่ 5 พระมองทรงโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังสร้างความตื้นเต้นดีใจแต่พระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆ รัชกาลที่ 5 พระราชทานนามพระราชธิดาฝาแฝดสองพระองค์ว่าประภาพันธ์พิไลและประไพพันธ์พิลาสทั้งสองพระองค์ทรงพระสิริโฉมงดงาม เป็นที่ชื่นชมแต่ทุกพระองค์และทุกคนที่ได้เห็น รัชกาลที่ 5 โปรดพระราชธิดาทั้งสองอย่างมาก โปรดเกล้าให้พี่เลี้ยงเชิญตามเสด็จอย่างที่ต่างๆโดยตลอด อย่างไรก็ตาม ให้หลังพระประสูติการเพียงปีกว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ต้องทรงประสบเหตุการณ์สูญเสียในพระชนมชีพเมื่อพระองค์เจ้าหญิง ประไพพันธ์พิลาสทรงป่วยหนัก รัชกาลที่ 5 ทรงกังวลพระราชหฤทัยอย่างยิ่ง จนกระทั่ง2 วันต่อมา พระองค์เจ้าประไพพันธ์พิลาสสิ้นพระชนม์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทุกข์โทมนัสจนถึงกับมิได้เสด็จออกราชการตามปกติโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระภานุพันธ์วงศ์วรเดช ทรงเป็นแม่กองสร้างพระเมรุเป็นการเฉพาะ ที่สุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เรียกว่า พระเมรุบรรพตพระราชทานเพลิงพระศพเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมพุทธศักราช 2429 พระอัฐิของพระองค์เจ้าประไพพันธ์พิลาสบรรจุอยู่ณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราชวรวิหาร